ทัศนศิลป์ ป สี่ หน่วยที่ห้า ทัศนศิลป์กับวัฒนธรรม ทัศนศิลป์กับวัฒนธรรม งานทัศนศิลป์เป็นงานที่มีคุณค่าต่อคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นงานที่มีความผูกพันเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นต่างๆ ของทุกภาคในประเทศไทย ในสมัยโบราณช่างได้ใช้วัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาติ สร้างผลงานที่เชื่อมโยงกับขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมในท้องถิ่น ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์พิธีกรรมที่มีขึ้นในท้องถิ่นนั้นๆ เราจะแบ่งงานทัศนศิลป์ออกไปตามภูมิภาคนะคะ เริ่มแรกกันด้วยที่ภาคเหนือ งานทัศนศิลป์ส่วนใหญ่เป็นงานศิลปะพื้นบ้าน ได้แก่ งานเครื่องปั้นดินเผา ที่มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น ชามตาไก่และกระเบื้องประดับผนัง การแกะสลักไม้เพื่อใช้ตกแต่งอาคารบ้านเรือน หรือสถาปัตยกรรมที่เป็นวัดแล้วก็พระธาตุต่างๆ ในภาคเหนือค่ะ นี่ก็คือชามตาไก่นะคะ เอกลักษณ์ก็คือลายไก่ วัตถุดิบทำจากดินขาว คุณสมบัติเนี่ยทนไฟ และสีที่ใช้ในการวาดก็มีสีแดงและก็สีดำ ที่ใช้วาดเป็นสีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะ งานแกะสลักไม้ เป็นงานศิลปกรรมพื้นบ้านของชาวล้านนา หรือชาวเหนือนั่นเอง ที่ทำสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน แหล่งแกะสลักไม้เชียงใหม่เนี่ยถือเป็นแหล่งผลิตงานแกะสลักไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างวัดและพระธาตุต่างๆในภาคเหนือนะคะ ก็จะเห็นว่ามีความประณีตแล้วก็สวยงามมากๆ ตุง เป็นภาษาถิ่นล้านนา ซึ่งในภาคกลางจะแปลว่าธง ตุงเป็นสิ่งที่ทำขึ้นเพื่อใช้ในงานพิธีทางพระพุทธศาสนา ทั้งในงานมงคลและอวมงคลต่างๆ โดยมีขนาดรูปทรงและการใช้วัสดุตกแต่งที่แตกต่างกันไปตามความเชื่อ ตุงของล้านนา มีลักษณะเป็นแผ่นวัตถุส่วนปลายแขวนติดกับเสา ห้อยเป็นแผ่นยาวลงมา วัสดุที่ใช้ทำตุงนั้นมีหลายอย่าง เช่น ไม้ สังกะสี ผ้า กระดาษ แล้วก็ใบลาน เป็นต้นค่ะ งานทัศนศิลป์ในภาคกลาง ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน วัสดุที่ใช้จะทำมาจากธรรมชาติ งานทัศนศิลป์ที่สำคัญก็จะมีหัตถกรรมเครื่องจักสานที่จังหวัดอ่างทอง การสานปลาตะเพียนและงอบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การทำเครื่องปั้นดินเผา โอ่งมังกรที่จังหวัดราชบุรี เครื่องจักสานในภาคกลาง ส่วนมากทำมาจากไม้ไผ่มากกว่าวัสดุอื่น ซึ่งจะแบ่งออกตามหน้าที่การใช้สอย เช่น ทำมาเพื่อเป็นภาชนะ ทำมาเป็นเครื่องตวง เครื่องใช้ในครัวเรือน หรือทำเพื่อดักจับสัตว์และขังสัตว์น้ำต่างๆ เช่น กระบุง กระจาด กระชอน ตะแกรง ต่างๆ เป็นต้น ปลาตะเพียนสานเป็นงานประดิษฐ์ที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนไทย มักใช้ใบลานมาทำเป็นเส้นแผ่นยาวๆบางๆ มาตากแดด สองถึงสาม นาที แล้วมาสานเป็นรูปปลาตะเพียน มักจะใช้ในโอกาสที่เด็กเกิดแล้วผู้ใหญ่เนี่ยเอาไปแขวนไว้ที่เปลของเด็กเพื่อเป็นการอวยพร และใช้ในงานพิธีต่างๆ ปัจจุบันปลาตะเพียนสานยังมีการทำกันเป็นสินค้าโอท็อปของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เครื่องปั้นดินเผามีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ นานกว่าหมื่นปีก่อนคริสตศักราช กลุ่มมนุษย์เริ่มมีการตั้งถิ่นฐานอยู่เป็นหลักแหล่ง และก็เรียนรู้การเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ไว้เป็นอาหาร และก็มีการทำภาชนะ ซึ่งทำด้วยดิน ก็คือนำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยไปเผาไฟให้มีความแข็งแรงก่อนที่จะนำมาใช้ โอ่งมังกรราชบุรี ถือเป็นสินค้าประจำจังหวัดราชบุรีมามากกว่า หกสิบ ปี ด้วยเอกลักษณ์ของดินสีแดงที่มีความเฉพาะตัว และความใส่ใจในทุกขั้นตอนของการผลิต นับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เลียนแบบได้ยากค่ะ งอบก็คือหมวกที่สานรูปทรงคล้ายกระจาดคว่ำ ใช้สำหรับกันแดดกันฝน ทำได้โดยสามารถใช้ไม้ไผ่นำมาสานเป็นโครง แล้วสานด้านนอกด้วยใบลาน ตรงกลางเป็นรังกลมๆสำหรับสวมหัว งานทัศนศิลป์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน จะมีการออกแบบลวดลายเทียนพรรษาในวันเข้าพรรษา ช่างเนี่ยจะแกะสลักลวดลายที่ประณีตแล้วก็สวยงาม เป็นงานทัศนศิลป์ท้องถิ่นที่หาชมได้ยาก และการแต่งกายของคนในภาคนี้ ส่วนมากนะคะจะแต่งตัวด้วยผ้าถุง ผ้าขาวม้า ซึ่งก็จะมีการทอผ้าที่ใช้กันมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ก็จะมีวิธีการและก็ลวดลายที่สวยงามมากๆ ผ้าทอในภาคอีสาน จะได้รับอิทธิพลมาจากการอพยพเคลื่อนย้ายของกลุ่มชนต่างๆที่เข้ามาอยู่ในภาคอีสานในปัจจุบัน และแต่ละกลุ่มชนที่ย้ายเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีกรรมวิธีแล้วก็ลักษณะการทอผ้าที่แตกต่างกัน ในภาคอีสานก็จะมีลวดลายและก็การทอผ้าหลายๆแบบนะคะ เช่นอาจจะมีผ้าที่เรียกว่าผ้าขิด ผ้าไหม ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าหางกระรอก หรือที่เรียกว่าผ้าซิ่นอะไรอย่างนี้ด้วยเป็นต้นนะ นี่ก็จะเป็นรูปแบบการออกแบบตกแต่งลวดลายเทียนพรรษาที่ใช้ในพิธีวันเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งจะมีความสวยงามและก็ประณีตมากๆ งานทัศนศิลป์ท้องถิ่นที่สำคัญในภาคใต้นะคะ ก็คือ การแกะหนังตะลุง การเขียนลวดลายที่งดงามบนเรือกอและ การตกแต่งลวดลายเรือในพิธีชักพระ และการแต่งกายของชาวภาคใต้เนี่ยก็จะนิยมนุ่งโสร่งหรือว่าผ้าบาติก ซึ่งมีการคิดค้นดัดแปลง มีการพิมพ์ แล้วก็วาดเขียนลวดลายลงไปบนผ้า ทำให้มีสีสันและลายที่สวยงาม สามารถนำมาตัดเป็นชุด ในภาคใต้เนี่ยเขาจะเรียกว่าโสร่งนะคะ ที่มานุ่งได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเลย หนังตะลุงนะคะก็คือเป็นการละเล่นพื้นเมืองที่สำคัญอย่างหนึ่งของภาคใต้มาตั้งแต่โบราณ และสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน หนังตะลุงนะคะที่เรียกว่าเป็นหนังตะลุงนั่นก็คือคำว่าหนังอ่ะมาจากการเอาหนังวัวหรือว่าหนังควายมาตัดฉลุเป็นรูปต่างๆ ส่วนคำว่าตะลุงก็น่าจะมาจากคำว่าพัทลุงนั่นเอง นะคะ เพราะว่าเป็นการเล่นครั้งแรกที่พัทลุง ก็เลยกลายเป็นหนังตะลุง เรือกอและเป็นเรือประมงที่ใช้ในแถบจังหวัดภาคใต้ตอนล่าง มีลักษณะเป็นเรือยาวที่ต่อด้วยไม้กระดานเนี่ย โดยจะทำให้ส่วนหัวและท้ายเนี่ยสูงขึ้นจากลำเรือให้ดูสวยงาม นิยมทาสีแล้วก็เขียนลวดลายด้วยสีที่ฉูดฉาด เป็นลายไทยหรือว่าลายอินโดนีเซีย ซึ่งนำมาประยุกต์ให้เหมาะสมกับเรือ ซึ่งถือว่าเป็น ศิลปะที่สวยงามมากๆค่ะ ประเพณีชักพระหรือภาษาถิ่นเรียกว่าลากพระเป็นประเพณีท้องถิ่นของภาคใต้นะคะ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็จะช่วยกันประดับตกแต่งเรือเนี่ยให้มีความสวยงามค่ะ จะใช้ในวัน ทอดผ้าป่านะคะ ผ้าบาติกนะคะ หรือว่าชาวใต้อาจจะเรียกกันว่าผ้าปาเต๊ะ ลักษณะเด่นเลยของผ้าบาติกเนี่ยก็คือเป็นศิลปะหัตถกรรมบนผืนผ้าที่งดงามเกิดจากฝีมือแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่เขียนลวดลายสีสันและเอกลักษณ์ที่สะท้อนถึงศิลปะวัฒนธรรม นะคะ อาจจะเป็นภาพธรรมชาติท้องทะเลที่สวยงามนะคะ